ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวทางการเมืองนะครับ เมื่อวานนี้ทางคุณหมอชลน่านศรีแก้วเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นะผู้นำฝ่ายค้านด้วย ก็พูดถึงกรณีที่ มีการแต่งตั้งคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นี่นะโอคุณหมอชลน่านนี่ใส่ใส่แหลกเลยนะฮะ บอกว่าการแต่งตั้งเลขาธิการนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์สามารถทำได้ไม่มีกฎหมายใดมาห้ามว่าควรทำหรือห้ามแต่งตั้งใครโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคการเมืองแต่ถามว่าเหมาะสมหรือไม่ ตั้งไปเพื่อการใดนี่คือคำถาม อายุของสภามีถึง ยี่สิบสาม มีนาคมปี หกหก นะฮะการเปลี่ยนแปลงบุคลากรของรัฐโดยเฉพาะฝ่ายการเมืองในเวลาแบบนี้ในสามัญสำนึกของทุกคนรู้ว่าไม่เหมาะสม โดยเฉพาะตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคนเดิม เป็นคนมีความรู้ความสามารถมีผลงานทุกคนยอมรับ วัตถุประสงค์ของการแต่งตั้งครั้งนี้ผมเชื่อว่าไม่เกี่ยวกับหน้าที่การงานแต่มองถึงความไม่เหมาะสมเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองหรือไม่ เป็นการเอื้อพรรคที่พลเอกประยุทธ์จะไปอยู่ด้วยหรือไม่ ทำแบบนี้พลเอกประยุทธ์ไม่เห็นหัวประชาชน
อืม
ใช้อำนาจหน้าที่เอาเปรียบทางการเมืองโอ้โห
อืม
ไปใหญ่เลยนะ สายใหญ่เลยนะฮะแต่ว่า คุณชลน่านก็ต้อง มองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของพรรคที่คุณอยู่บ้างนะก่อนจะมาถึงเพื่อไทยย้อนหลังกลับไปเป็นพลังประชาชนย้อนกลับไปต้นทางตั้งแต่เป็นไทยรักไทยเนี่ย ได้ก่อ ได้ก่อหรือว่าได้ทำอะไรไว้บ้าง
อืม
นะจนกระทั่งเขามีการไปขุดคุยมานะครับ ว่า อย่างสมัยรัฐบาลไทยรักไทยยุคทักษิณหนึ่งปีสี่สี่ถึงสี่แปด ตั้งหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชนะฮะ หมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชหรือว่าหมอมิงเนี่ยถือว่าเป็นคนใกล้ชิด นะคนใกล้ชิดของทักษิณคนใกล้ชิดของเครือชินวัตรให้มาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในช่วงปีสี่สี่ถึงปีสี่ห้า หลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปนั่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีพลังงานนะฮะ ก่อนเข้าสู่การเมือง นะฮะหมอมิ้งคนนี้ทำงานด้านกลยุทธ์ให้ทักษิณ จนได้เข้ามาทำงานร่วมกับกลุ่มบริษัทชินวัตร ในตำแหน่งสุดท้ายก็คือ ซี อี โอ ของบริษัทชินแซทเทลไลท์คอมมิวนิเคชั่น แล้วก็มาช่วงหาเสียงเลือกตั้งก็อยู่เบื้องหลังแคมเปญรณรงค์หาเสียงให้กับทักษิณ นี่นะ แล้วแบบนี้ ทำงานในบริษัทในเครือชินวัตรนะฮะใกล้ชิดกับทักษิณ ใกล้ชิดกับเครือ เอ่อเครือบริษัทของชินวัตรทำงานด้วยเนี่ยแล้วมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ย คุณชลน่านคิดว่ามันน่าเกลียดไหม
เออ
เอ่อคุณชลน่านคิดไหม
เออ
ต่อมา สมัยรัฐบาลทักษิณสองปีสี่แปดถึงปีสี่เก้า พรหมินทร์ก็กลับมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งก่อนที่รัฐบาลทักษิณจะถูกรัฐประหารนะฮะ ในยุครัฐบาลทักษิณหนึ่ง มีการแต่งตั้งยงยุติยภัยรัตน์จากโฆษกรัฐบาลมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแทน หมอมิ้งนะฮะจนกระทั่งรัฐบาลทักษิณหนึ่งหมดวาระปีสี่แปด นะฮะแล้วทำไมถึงแต่งตั้งนายยงยุทธ เพราะมีความดีความชอบจากการที่นำพรรคไทยรักไทยกวาดสส มาได้ ทั้งหมดแปดเขตแบบยกจังหวัดที่เชียงรายนี่นะฮะ แล้วก็ได้รับการปูนบำเหน็จเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี แล้วก็ต่อมามาได้รับฉายาว่าเป็นยุทธตู้เย็น จากเหตุการณ์เมื่อเจ็ดกรกฎาคมปีสี่เจ็ด นำกำลังตำรวจไปปิดล้อมยิงถล่มบ้านสองตายายที่สงสัยว่าค้ายาเสพติด และที่สุดแล้วเนี่ยไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
อืม
แต่การยิงในครั้งนี้เนี่ยโอ้โหแทบจะพรุนเลยโดยเฉพาะยิ่งตู้เย็น
อืม <laughs> ตู้เย็นป้องกันไว้
ตู้เย็นป้องกันไว้ที่เขาเขาไปแอบตรงนั้นนะ
มันทุเรศจริงๆ ใช่
เนี่ยที่มาของยุทธตู้เย็นสมัยรัฐบาลทักษิณสองปีสี่แปดถึงปีสี่เก้า พรหมินทร์ก็กลับมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งก่อนที่รัฐบาลทักษิณจะถูกรัฐประหารนะฮะ ในยุครัฐบาลทักษิณหนึ่ง มีการแต่งตั้งยงยุติยภัยรัตน์จากโฆษกรัฐบาลมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแทน หมอมิ้งนะฮะจนกระทั่งรัฐบาลทักษิณหนึ่งหมดวาระปีสี่แปด นะฮะแล้วทำไมถึงแต่งตั้งนายยงยุทธ เพราะมีความดีความชอบจากการที่นำพรรคไทยรักไทยกวาดสส มาได้ ทั้งหมดแปดเขตแบบยกจังหวัดที่เชียงรายนี่นะฮะ แล้วก็ได้รับการปูนบำเหน็จเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี แล้วก็ต่อมามาได้รับฉายาว่าเป็นยุทธตู้เย็น จากเหตุการณ์เมื่อเจ็ดกรกฎาคมปีสี่เจ็ด นำกำลังตำรวจไปปิดล้อมยิงถล่มบ้านสองตายายที่สงสัยว่าค้ายาเสพติด และที่สุดแล้วเนี่ยไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
อืม
แต่การยิงในครั้งนี้เนี่ยโอ้โหแทบจะพรุนเลยโดยเฉพาะยิ่งตู้เย็น
อืม <laughs> ตู้เย็นป้องกันไว้
ตู้เย็นป้องกันไว้ที่เขาเขาไปแอบตรงนั้นนะ
มันทุเรศจริงๆ ใช่
เนี่ยที่มาของยุทธตู้เย็น
แล้วก็นายยงยุทธนี่แหละฮะก็ไปพัวพันกับคดีทุจริตเลือกตั้งนายกอบจเชียงรายจนมีการยุบพรรคนะฮะ
อืม
ที่คุณยงยุทธสังกัดกรรมการบริหารพรรคอยู่
ใช่
นะฮะ
นี่นะยังไม่หมดนะครับในสมัยของยิ่งลักษณ์ปีห้าสี่ถึงปีห้าเจ็ดแต่งตั้งนายบรรทูลสุภัควนิชสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย และอดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของทักษิณมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี แต่ตอนนั้นอยู่ได้ปีกว่าๆก็ลาออกเพราะปัญหาสุขภาพ แล้วแต่งตั้งใครฮะแต่งตั้งนายสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของทักษิณมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคนต่อมา นี่นะฮะสุรนันท์ตอนนั้นก็ติดสอยห้อยตามทักษิณมาตั้งแต่นู่นสมัยที่ยังอยู่กับพลังธรรม
เออ
ของพลตรีจำลองนะฮะแล้วก็มาก่อตั้งไทยรักไทย แล้วก็มาถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าเป็นหนึ่งในบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เด่นนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าชลน่านลองมองย้อนกลับไปดู ว่าคนที่ทั้งทักษิณแล้วก็ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่งตั้งมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่คนใกล้ชิดทั้งสิ้น นะฮะจนแล้วชลน่านไม่คิดจะตั้งคำถามบ้างหรือว่าเห็นหัวประชาชนบ้างไหม
อืม
นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยจะแสดงความคิดความเห็นอะไรเนี่ยต้อง มองย้อนกลับไปดูพรรคที่ตัวเองสังกัดด้วยว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย เออมันดีหรือไม่ดี
ใช่
มันมีรอยด่างอะไรอยู่เยอะแยะมากมาย นะฮะสุ่มสี่สุ่มห้าพูดมันจะกลายเป็นการขว้างงูไม่พ้นคอ
เออ ของแบบนี้เขาย้อนไปดูได้นะฮะ
โอ้ใช่
คือบางบางเรื่องก็ไม่น่าพูดจริงๆนะฮะ
ไม่น่าพูด
หรือว่าช่วงนี้ไม่ได้พูดนานแล้วก็เลยพูดซะหน่อยแล้วดูพูดแต่ละเรื่องเสีย เรือหลวงสุโขทัยจม นายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องลาออก <laughs> เอาก่อนเลยโอ้จัวก่อนเลยฮะแล้วก็มานี่ฮะแต่งตั้งคุณพีรพันธ์ไม่เห็นหัวประชาชน แม่เรื่องเขาเป็นเลขาธิการนายกมันมันจิ๊บจ้อยมากนะ
ใช่
ปะโถ
ใช่
คือแถลงทุกเรื่องนะ แม่แมลงวันบินผ่านตอมกับข้าวยังแถลงเลย เรื่องเล็กๆน้อยๆก็แถลงไปหมด มันไม่สมกับฐานานุรูปของการเป็นผู้นำฝ่ายค้านมันต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านแถลงเฉพาะเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ๆใช่ไหมเออ
อืม อืม
ออกมาติติงกันนะฮะให้เห็นว่าเออเฮ้ยเอ๊ะทุกทีเลยนะถ้าเกิดคนนี้พูดเนี่ยต้องฟังนะเอ๊ะคนนี้พูดใช้ได้นะเอ๊ะคนนี้แถลงข่าวถ้าคนนี้แถลงข่าวเนี่ยต้องมีอะไรน่าสนใจแน่ มันต้องให้มีภาพแบบนั้นไงเพราะตัวเองเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะฮะ
อืม
เป็นตำแหน่งที่โปรดเกล้าเหมือนกันนะครับไม่ใช่ตำแหน่งแบบโอ้โหถูลู่ถูกลางได้มา มันต้องให้สมฐานะหน่อยนะฮะ